สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ มาครับมาดูว่าวันนี้ลุงจะทำอะไรกินเนาะวันนี้เนาะ ครับมีอะไรบ้างเนาะ เอานี่ครับ ลุงจะต้มยำไก่บ้านนะครับ นี่ครับไก่บ้านนะครับ เอามาจากบ้านนอกนะครับ เอามาจากนครพนมนะครับ น้องเขากลับมาจากนครพนมครับก็เอามาฝากนะครับ บอกว่าเอามาให้ลุง ต้ม สู่กินนะครับ ต้มให้กินครับ ลุงก็จะต้มนะครับ วันนี้แล้วก็จะแบ่งไปให้น้องนะครับ ให้น้องเขยนะครับ กินด้วยนะครับ น้องเขยเป็นคนเอามานะครับ มาเอาให้ลุงมาต้มให้กินนะครับนี่ครับ ไก่นะครับ ไก่บ้านนะครับ นี่ก็เครื่องยำนะครับ เครื่องปรุงนะครับ เครื่องต้มนะครับ มีมะเขือเทศ ใบมะกรูดข่าตะไคร้และหอมนะครับ ต้นหอมนะครับ นี่มีพริกด้วยนะครับ ใส่พริกนะครับ พอเราต้มสุกแล้วเราก็ค่อยใส่พริกนะครับ จะได้มีรสชาติมีเผ็ดๆนิดๆนะครับนี่ เครื่องปรุงนะครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหม้อมันเดือดหรือยังนะลุง เอาหม้อ ต้มขึ้นนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับอ๋อนี่ครับ ลุงต้มน้ำไว้แล้วนะครับ ให้มันเดือดนะครับ นี่ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงจะเอา ข่ากับตะไคร้ใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงจะเอาข่ากับตะไคร้ใส่ก่อน นี่ครับ ไม่มีใครช่วยนะครับ วันนี้ลุงทำเองนะครับ ป้าไม่อยู่นะครับ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ ต้องทำเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับปึ๊บ ใส่แล้วนะครับนี่ ลุงก็ใส่เกลือน้ำปลานะครับ ใส่แล้ว นะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกนิดหนึ่งค่อยเอาไก่มาใส่นะครับ นี่ครับ นี่ครับไก่บ้านนะครับเอามาจากบ้านนอกเลย นี่น้ำเดือดแล้วนะครับ ทีนี้ลุงจะเอาไก่ลงนะครับ นี่ครับไก่ลุงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ลุงจะตักไก่ลงนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ สูตรลุงเพชรนะครับตัวนี้ จะไม่เหมือนใครนะครับ เรียกว่าจะทำลุงก็ทำอย่างนี้ของลุงนะครับ นี่ครับ ต้มยำไก่บ้านนะครับ วันนี้ ต้มไก่บ้านบ้านเฮาแล้วครับ สิแซ่บบ่ลุงเพชรเอ็ดต้มไก่นี่ ลุงก็บ่ค่อยเคยเอ็ดบ่ค่อยได้เอ็ด ดูปานใดเด้อครับเด้อ ไม่ได้ทำบ่อยนะครับลุงไม่ได้ค่อยทำบ่อยนะครับ ต้มอะไรนี่ ส่วนมากลุงจะตำมะละกอมากกว่านะครับ นี่ครับ ต้มยำไก่บ้านนะครับ เอาเดือดแล้วบ่หม้อนี่เนาะเดือดแล้วเนาะครับเนาะ สุกแล้วครับนี่ก็ต้มไก่นะครับเดือดเลยครับน้ำ สุกแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงสิเอาใบมะกรูดใส่เด้อบัดนี้ ใบมะกรูดครับต้มไก่ครับ จะได้หอมๆครับใบมะกรูดนะครับ สูตรลุงเพชรเด้อครับเด้อนี่เด้อ ลองไปเอ็ดกินมึงเด้อมันสิแซ่บบ่ <laughs> นี่ครับสูตรลุงเพชรครับ เอ้ย มีใส่มะเขือเทศลงครับมันมะเขือเทศ เพิ่มสีสันเนาะครับเนาะ นี่ครับเพิ่มสีสันครับใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศแล้วพริกครับบัดนี้ นี่ครับเด้อพริกเด้อนี่ครับบหลายครับให้สีสันเนาะครับเนาะ แล้วก็ต้มยำนะครับนี่ พริกครับ นี่ครับต้มยำไก่บ้านนะครับสูตรลุงเพชรนะครับ นี่ครับ เป็นตะกินบ่พี่น้อง สีสันเป็นตะกินบ่ เดี๋ยวปิดฝาจังหน่อยเนาะ ปิดฝาก่อน รอสักแป๊บนึงนะครับ รอสักพักนึงนะครับ นี่ครับหอม หอมนี่คือลงสุดท้ายนะครับใส่แล้วก็ปิดฝาเลยครับก็กินได้นะครับ โอ้ซิมเบิ่งก่อนเด้อลืมซิม <laughs> โอ้ลืมซิมแซ่บบ่เนาะเดี๋ยวลุงซิมเบิ่งก่อนเด้อ นี่ครับสีสัน บ่ได้ตั้งกล้องครับเลยถือเอาครับ เมื่อพอดีเลยรสชาติก็ได้ แซ่บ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  เนี่ยครับ นี่นะครับ ต้มยำไก่ลุงเพชรนะครับนี่ สูตรลุงเพชรเลยครับเด้อนี่ เดี๋ยวปิดฝาไว้จักหน่อยก่อน เดี๋ยวปล่อยให้มะเขือเทศสุกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ต้นหอมเนาะ นี่ครับ โอ้ย กลิ่นออกหอม หอมหลายครับนี่ หอม โอ้ น้ำเดือดปุ๊บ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 นะครับ โอ้ย เป็นตากินขนาดไหนครับ นี่ครับ ต้มยำไก่สูตรลุงเพชรนะครับ เป็นตาแซ่บแท้ ข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าข้าวกินกับข้าวเจ้านะครับเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ ซดน้ำมันฮ้อนนี่ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ มากินต้มไก่นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ต้มยำไก่บ้านนะครับ เอามาจากบ้านนอก เอามาจากนครพนมนะครับ ไก่ เดี๋ยวลุงเอาหอมใส่ก็เด้อบัดนี้ คือขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่หอมครับ นี่ครับ ปิดไฟบัดนี้ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ต้มยำไก่ลุงเพชรนะครับ ต้มยำไก่บ้านลุงเพชรนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย น่ากินขนาดเลย สีสันนี่ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ